สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะอยู่ทางรถไฟนะครับ จอดครับผมจอดจอด เออ รถเกต เคลียร์ลิง มันก็เรียบเนาะ มันก็ทำง่ายง่ายขึ้นเนาะ บวกกับดินก็เริ่มแห้งด้วยเนาะ ไม่ค่อยมีฝน ตอนนี้เขาใช้รถบดนะครับ บดแน่นน่าจะ รถวิ่งได้เนาะ หกล้อวิ่งถม เบ็ดเสร็จสูงเจ็ดเมตรโอ้โห ท่วมต้นไม้เลยมั้ง เกรเดอร์แท็กเตอร์นะครับจอด แมคโครผมก็จอดนะครับ จอดรอสถานการณ์นะครับ หลบเข้าไปแล้ว พอดีว่าจะมาเปลี่ยนฟันรถนะครับแต่ถอดน็อตเดิมไม่ได้ซึ่งได้ตัดนะครับ เลื่อยสิ เดี๋ยววันไหนเอารถเข้าบ้านนี่แหละนี่ไปตัดทีเดียว พอจะได้เอากลับเข้าบ้านแล้วนะครับ ไม่มีงานแล้ว รองานนาน